สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องกองหน้าลิเวอร์พูลกันดีกว่านะคะ แบบว่าขุมกำลังชุดปัจจุบันนี้น่าสนใจมาก
ครับผม น่าสนใจจริง ๆ เพราะมีถึง 5 คนเลยนะ สไตล์ก็ค่อนข้างต่างกันด้วย
ใช่ค่ะ เรามีข้อมูลจากหลายที่เลยทั้ง CM Sport Footy Stat มีความเห็นจากพันทิปด้วยนะคะ แล้วก็ข้อมูลสัญญาจาก PPTV
อือฮึครบเลยครับ แล้วก็มีมุมมองนักวิเคราะห์จาก YouTube อีกนิดหน่อยด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป้าหมายเราก็คืออยากจะทำความเข้าใจสไตล์ของแต่ละคน ทั้งซาร่า โชตา ดีอาร์ส นูนเยส แล้วก็กักโป
แล้วก็ดูความท้าทายที่ทีมเจอโดยเฉพาะที่เขาว่ากันเรื่องการจบสกอร์
รวมถึงอนาคตภายใต้อาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมคนใหม่ด้วยว่าจะเป็นยังไง
ครับผม ถือว่าเป็นงานใหญ่ของสล็อตเลยนะ การมีกองหน้า 5 คนที่ต่างกันเนี่ย มันก็ดี แต่ว่าจะใช้ยังไงให้ลงตัวนิสิต
นั่นสิคะ เอาละเริ่มที่คนแรกเลย โมซาลาห์คนนี้ต้องพูดเยอะเซียมสปอร์ตบอกราชาผู้เก่งรอบด้าน
ครับ สถิติมันฟ้องอยู่แล้ว ยิงเป็นร้อยจ่ายก็เยอะ โดยเฉพาะแอสซิสต์ช่วงหลังๆ นี้เด่นมาก
จริงค่ะ แล้วเซียมสปอร์ตก็วิเคราะห์ว่าเขาพัฒนาเรื่องการสร้างเกมด้วยนะ ไม่ใช่แค่ยิงอย่างเดียว
แต่ที่น่ากังวลนิด ๆ ก็คือเรื่องสัญญาที่ PPTV บอกว่าจะหมดมิถุนา 2025 แล้ว
โอ้โห ปีหน้าเองเหรอคะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นเรื่องใหญ่เลย ทั้งสำคัญต่อทีมแล้วก็ท้าทายผู้บริหารกับสล็อตว่าจะเอายังไงจะรั้งไว้ได้ไหม
อืม เรื่องใหญ่จริง ๆ ค่ะ อ่ะ คนต่อไปดิโอโกโชตาค่ะเซียมสปอร์ตบอกว่าเป็นปีศาจร้ายของการกดดันคู่แข่ง แล้วก็จอมเข้าฮอส
ครับ คนนี้จุดเด่นเลยคือหาช่องเก่ง จบสกอร์ได้ทั้งสองเท้า ทั้งโหม่ง ค่า XG แบบไม่รวมจุดโทษก็สูงนะ 0.18
โห ถือว่าสูงเลยนะคะ
ครับ แต่จุดอ่อนหรือข้อกังวลดีกว่า คือเรื่องเจ็บบ่อยที่เรามีข้อมูลมา
อ๋อ ใช่ๆเห็นเจ็บๆ หายๆ ตลอดเลย
ครับผม PPTV บอกสัญญาถึง 2027 ก็จริง แต่ถ้าลงไม่สม่ำเสมอแบบนี้ สล็อตจะพึ่งได้เต็มที่แค่ไหน อันนี้ก็เป็นคำถาม
นั่นสิคะ อ้าว แล้วหลุยส์ ดีอาสล่ะคะ จอมหลอกล่อผู้ไม่ย่อท้อ ชอบลุยทางซ้าย
วันนี้เลี้ยงมันเลยครับ ชบเดือนเดียว ข้อมูลจาก Footy Stat ฤดูกาล 2425 นี่ก็น่าสนใจนะ ลงไป 34 นัด ยิง 13 จ่าย 5
โห เยอะเหมือนกันนะ
ครับ แถมเลี้ยงผ่านสำเร็จเกือบ 2 ครั้งต่อ 90 นาทีเซียมสปอร์ตบอกว่าการเคลื่อนที่หาช่องยิงนี่นึกถึงมาเน่เลย
โอ้โห เทียบกับมาเน่เลย
ครับ แล้วสัญญาเขาก็ยาวถึง 2027 เหมือนโชต้า ก็น่าจะเป็นแกนหลักที่สล็อตไว้ใจได้ในระยะยาวหน่อย ต่างจากเคสซาร่า
เข้าใจค่ะ มาถึงคนที่แบบดราม่าเยอะสุดหรือเปล่า ดาร์วินนูนเยส ผู้สร้างความปั่นป่วน
<laughs> ก็น่าจะประมาณนั้นครับ คือเร็ว แข็งแกร่ง แต่เรื่องความคมนี่แหละที่คนพูดถึงเยอะ
ใช่ค่ะ แต่ข้อมูลจากเซียมสปอร์ตก็น่าสนใจนะ คือค่าเฉลี่ยจังหวะยิงเยอะมาก 4.5 ครั้งต่อนัด แล้ว XG plus XA ก็สูงถึง 0.95
สูงมากครับ คือสถิตินี้บอกเลยว่ามีของศักยภาพสูงมากในการมีส่วนร่วมกับประตู แต่
แต่ในพันทิปนี่คือบ่นกันระงมเลยเรื่องยิงทิ้งยิงขว้างใช้โอกาสเปลือง
ใช่ครับ อันนี้คือความเห็นต่างที่ชัดเจนเลย สถิติบอกอย่างผลงานจริงอีกอย่าง ซึ่งสยามสปอร์ตก็มีบทความอีกชิ้นบอกว่า ยุคสล็อตเนี่ยนูนเยสเริ่มเป็นสำรองแล้วนะ แล้วก็มีข่าวลือย้ายทีมด้วย
อ้าวเหรอคะ ทั้งที่สัญญายาวถึง 2028 เลยนะ
ครับผม นี่แหละโจทย์ใหญ่ของสล็อตเลย ว่าจะจูนให้ติดไหม หรือต้องหาทางอื่น
น่าคิดค่ะ คนสุดท้าย โคดี้กักโพ สยามสปอร์ตมองว่าอาจจะเป็นทายาทฟีมิโนเล่น false nine
ครับ คือถอยต่ำมาเชื่อมเกม สร้างเกมไม่ได้ยืนค้ำแดนหน้าอย่างเดียว
สถิติจำนวนครั้งยิงก็เป็นรองแค่ซาร่าเองนะคะ
ใช่ครับ เขาเข้าใจเกมดีนะ ปรับตัวมาเล่นตรงกลางได้ เชื่อมเกมได้ดี มีประโยชน์หลากหลาย
แต่สไตล์อาจจะไม่ใช่พวกทะลุทะลวงแบบดีอาร์สหรือนูนเยส
ถูกต้องครับ ก็เป็นอีกทางเลือกให้สล็อตต้องคิด ว่าจะใช้ยังไง สัญญาก็ยาวถึง 2028 เหมือนนูนเยส
สรุปแล้ว เหมือนปัญหาหลักๆ ที่คนกังวลก็คือเรื่องความคม ความสม่ำเสมอในการจบสกอร์ โดยเฉพาะนูนเยส ที่ดูใช้โอกาสเยอะแต่เปลี่ยนเป็นประตูได้ไม่คุ้มเท่าไหร่
ครับผม ซึ่งมันก็อาจจะเชื่อมโยงกับที่เซียมสปอร์ตบอกว่าสล็อตเริ่มปรับแท็กติก ลองให้นูนเยสนั่งสำรอง แล้วดันดีอาร์สไปยืนคล้ายๆ false nine ดูบ้าง
อ๋อ ลองสลับตำแหน่งกันดู
ใช่ครับ เพื่อหาจุดลงตัวใหม่ๆ แล้วถ้าเกิดนูนเยสย้ายจริงตามข่าวลือนะเซียมสปอร์ตเขาก็ list ตัวแทนไว้หลายคนเลย พวกอิซากคุนย่าโยเคเรส อะไรพวกนี้
โห ก็เรื่องมองหาตัวแทนกันแล้วเหรอคะ
ก็คงต้องเผื่อไว้ครับ ตามข่าวที่ออกมานะ
นอกจากเรื่องในสนามแล้วก็มีมุมมองนักวิเคราะห์จาก YouTube อย่าง Gary Neville ที่ออกมายอมรับว่าเคยวิเคราะห์ลิเวอร์พูลพลาดไป
ใช่ครับ แล้วก็มีริชาร์ดคีสที่มองว่าฤดูกาลหน้าอาจจะยากขึ้นสำหรับลิเวอร์พูลไม่เหมือนปีก่อนที่เขาว่าเหมือนจะชนะง่ายๆหน่อย
ก็น่าคิดนะคะ
ครับ เราจะคุยกันว่าทำไมอาร์เนอร์สล็อตถึงอยากได้กองหน้าเพิ่ม สถานการณ์กองหน้าที่มีอยู่ตอนนี้เป็นยังไง และตัวเลือกที่น่าสนใจเนี่ยมีใครบ้าง แต่ละคนเป็นยังไง ราคาจะไปถึงไหน เริ่มกันที่เหตุผลก่อนเลยทำไมอยู่ๆสล็อตถึงอยากได้กองหน้าใหม่ล่ะครับ เหมือนมีข่าวว่าเขายังไม่ค่อยมั่นใจในตัวเลือกที่มีเท่าไหร่
ค่ะก็มีส่วนนะคะ อย่างเดียโกโชต้าเนี่ยเก่งจริง แต่ก็เจ็บบ่อยไปหน่อยนะคะ
ใช่ครับ เจ็บที่หายไปนานเลย
ส่วนดาร์วินนูนเยสก็ค่าตัวตั้งแต่ 15 ล้านปอนด์แต่ฟอร์มก็ยังแบบว่าไม่สม่ำเสมอเท่าที่ควร แล้วที่น่าสนใจคือมีข่าวแว่วๆว่าสโมสรอาจจะ พร้อมรับฟังข้อเสนอสำหรับนูนเยสด้วยซ้ำนะคะ
โอ้โห ทั้งที่เพิ่งซื้อมาไม่นานเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ มันเลยเหมือนกับว่าสถานการณ์มันบีบให้ต้องหาคนใหม่มาแทน หรืออย่างน้อยก็มาเพิ่มการแข่งขัน เป็นตัวจบสกอร์ที่มันไว้ใจได้มากกว่านี้หน่อย ประกอบกับเรื่องงบประมาณที่ว่ากันว่าสูงมากจริง ๆ ก็น่าจะทำให้ลิเวอร์พูลมีพลังพอจะไปดึงนักเตะระดับท็อปเข้ามาได้ค่ะ
แล้วเป้าหมายที่เป็นไปได้เหรอครับ มีใครบ้าง ชื่อแรกที่ผมได้ยินบ่อยมาก คืออเล็กซานเดอร์ อิซักของนิวคาสเซิล
อ๋อ อิซัก คนนี้มาแรงค่ะ แต่ค่าตัวนี่โหดเอาเรื่องเลยนะคะ
ได้ยินว่าอาจจะสูงถึง 150 ล้านปอนด์เลยเหรอครับ
ค่ะ ตัวเลขนั้นเลยค่ะ 150 ล้าน มหาศาลจริง ๆ แต่ถ้าดูคุณภาพอีซักก็ถือว่าครบเครื่องนะคะ ยิงในพรีเมียร์ลีกคมมาก สถิติก็ดี 50 ประตูจาก 77 นัดนี่ไม่ธรรมดาเลย
ครับสถิติดีจริง
มีทั้งความเร็ว เทคนิคดี เชื่อมเกมก็ได้ ดูแล้วน่าจะเข้ากับสไตล์ที่สล็อตต้องการ คือการโจมตีเร็ว
แต่ราคานี่สิครับ 150 ล้านนี่เป็นกำแพงใหญ่เลย
ๆ ใช่ค่ะ เป็นอุปสรรคใหญ่มาก แล้วก็อาจจะต้องดูเรื่องการยืนระยะ การ pressing หนัก ๆ ต่อเนื่องด้วยนะคะ ว่าเขาจะทำได้ดีแค่ไหน
แล้วมีใครอีกครับ เหมือนเห็นชื่อชูเอาเปโดรของไบรตันกลับมาอีกรอบ
ใช่ค่ะ เปโดรเนี่ยก็ฟอร์มดีนะคะ ซีซั่นนี้ 10 ประตู 6 แอสซิสต์ในลีก ถือว่าใช้ได้เลย จุดเด่นของเปโดรคือความหลากหลายค่ะ เล่นได้หลายตำแหน่งในแนวรุก มีส่วนร่วมกับเกมเยอะ สร้างโอกาสจ่ายบอลเลี้ยงบอลได้หมด
ดูเป็นนักเตะที่ทำได้หลายอย่างดีนะครับ
ค่ะ แต่ถ้ามองเฉพาะการยิงประตูเพียวๆ แบบไม่นับจุดโทษ อาจจะยังไม่เด่นเท่าอีซักเท่าไหร่ คือยิงเองจริงๆ แค่ 5 ประตู
อ๋อครับ
แล้วไบรตันนี่ ขึ้นชื่อเรื่องการตั้งราคานักเตะอยู่แล้ว คาดว่าต่ำๆก็คงมี100 ล้านปอนด์เหมือนกัน
โห ก็ยังแพงอยู่ดี
แถมยังมีข่าวว่าอาร์เซนอลกับเชลซีก็สนใจอยู่ด้วย การแข่งขันน่าจะสูงค่ะตัวนี้
มีตัวเลือกอื่นที่แบบว่าไม่แพงเท่านี้ไหมครับ
ก็มีนะคะอย่างโจนาธานเดวิดของลิวที่กำลังจะหมดสัญญาพอดี
เดวิดคนนี้ผมก็เห็นข่าวอยู่ เป็นของฟรีที่น่าสนใจเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นสไตล์กองหน้าตัวเป้าแบบ poacher แท้ ๆ เลย คือเน้นจบสกอร์ในกรอบเขตโทษ สถิติยิงประตูก็สม่ำเสมอมาก 3 ปีหลังกับลิวนี่เกิน 20 ลูกทุกปีเลยค่ะ
โอ้โห สถิติน่าทึ่งมากสำหรับนักเตะฟรี
การได้มาฟรีค่าตัวนี่น่าดึงดูดมากค่ะ แต่ก็ต้องดูเรื่องค่าเหนื่อย ค่านายหน้าที่อาจจะสูงตามมา แล้วก็มีความเสี่ยงเรื่องการปรับตัวกับพรีเมียร์ลีกที่มันเร็วกว่าหนักกว่าลีกเอิงเยอะเลยค่ะ
อืม และพวกดาวรุ่งล่ะครับ มีใครน่าจับตามองบ้างไหม
มีค่ะ มีเบนจามินเซสโกของไลป์ซิกอายุแค่ 21 เอง แต่ตัวใหญ่แต่คล่องแคล่วดีนะคะ
เซสโก คนนี้ก็มีข่าวกับหลายทีมใหญ่เหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ เซสโกนี่จัดเป็นกองหน้าแบบcomplete forward อีกคน คือทำได้หลายอย่าง พักบอลเล่นลูกกลางอากาศ ความเร็ว การจบสกอร์ สถิติ 17 ประตู 6 แอสซิสต์กับไลป์ซิกนี่ ถือว่าน่าประทับใจมากสำหรับเด็กอายุเท่านี้
น่าสนใจเป็นการลงทุนเพื่ออนาคตที่ดีเลย
ค่ะ แต่แน่นอนว่าค่าตัวก็คงไม่ถูก ไลป์ซิกคงไม่ปล่อยง่ายๆ แน่นอนค่ะ
นอกจากกองหน้าแล้วดูเหมือนตำแหน่งอื่นก็มีข่าวเสริมทัพเหมือนกัน อย่างแบ็คขวาเจเรมี่ฟริมปงจากเลเวอร์คูเซนอันนี้ดูมีมูลเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ ข่าวนี้ก็แรงพอสมควร การได้ฟริมปงที่เด่นเกมรุกมากๆ สถิติเขาสุดยอดเลยนะ 19 ประตู 19 แอสซิสต์ใน 2 ฤดูกาลหลัง
โห เยอะมากสำหรับแบ็คขวา
ค่ะ การได้เขามาก็จะเพิ่มมิติเกมรุกริมเส้น แล้วก็อาจจะเป็นการเตรียมตัวเผื่อว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนจะย้ายทีมจริง ๆ ตามข่าวลือ
อ๋อ ก็เป็นการปรับโครงสร้างเกมรุกโดยรวม ไม่ใช่แค่กองหน้าอย่างเดียวสินะครับ
ถูกต้องค่ะ เป็นการมองภาพรวมของทีมในยุคใหม่เลย
โอเค สรุปแล้วตัวเลือกกองหน้าของลิเวอร์พูลนี่มีหลากหลายสไตล์หลากหลายราคาเลยนะครับ ทั้งแบบแพงระยับแต่พิสูจน์ตัวเองแล้ว แบบดาวรุ่งพุ่งแรง หรือแบบของฟรีที่ต้องลุ้นหน่อย
มันเป็นการตัดสินใจที่สำคัญมากเลยค่ะว่าสโมสรจะเลือกทางไหน จะยอมทุ่มเงินก้อนโตเพื่อความชัวร์อย่างอิซัก หรือจะไปเสี่ยงกับดาวรุ่งที่มีแววมาก ๆ อย่างเปโดรหรือเซสโก หรือจะเลือกทางประหยัดหน่อย แต่ก็ต้องลุ้นเรื่องปรับตัวกับเดวิด การเลือกครั้งนี้มันสำคัญต่อแนวรุกฤดูกาลหน้ามาก ๆ ค่ะ
น่าคิดจริง ๆ ครับ ว่าสุดท้ายแล้ว หงส์แดงจะเลือกใครเข้ามาเป็นความหวังใหม่ในแดนหน้า ตลาดซัมเมอร์นี้คงต้องจับตาดูกันแบบไม่กระพริบตาเลยครับสำหรับดีลกองหน้าของลิเวอร์พูล